ฝ่ามรสุมชีวิตพระเอกดังคัมแบ็กเล่นหนังในรอบ 4 ปีหลังจากประกาศอำลาวงการ เป็นอีกหนึ่งข่าวดีที่แฟนคลับรอคอยเลยก็ว่าได้ เมื่อล่าสุด 14 กันยายน มีรายงานออกมาว่ายูชอนจะกลับมาแสดงภาพยนตร์อีกครั้ง หลังจาก 4 ปีที่เขาหายไป โดยภาพยนตร์เรื่องใหม่ชื่อ Two Evil ในโปสเตอร์หลักเปิดเผยว่ายูชอนกำลังจ้องมองอะไรบางอย่าง ขณะเดินบนสะพาน สวมสูทอย่างเป็นทางการ และผมของเขาถูกเซ็ตอย่างเรียบร้อย Two Evil เป็นภาพยนตร์โรแมนติก ที่เล่าเรื่องราวของบุคคลสองคน แทฮง ชายผู้สูญเสียทุกอย่างในทันทีทันใด และฮงดาน ผู้หญิงที่ไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว เรื่องราวการเผชิญหน้าของชายหญิงในขณะที่ชีวิตของพวกเขานั้นถูกบรรยายไว้ในภาพยนตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ข่าวของภาพยนตร์เรื่อง Two Evil ได้รับความสนใจอย่างมากมาย จากการกลับมาของปาร์คยูชอน หลังจากรายงานของหน่วยงานเก่าของเขาได้ยื่นฟ้องต่อเขาในเดือนธันวาคม 2021 ก่อนหน้านี้ช่วงปี 2562 ปาร์คยูชอนได้แถลงข่าวช็อกแฟนๆ ด้วยการประกาศลาวงการบันเทิง ที่เขาโลดแล่นมานานกว่า 10 ปี หลังโดนจับข้อหาเสพยา